สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับแล้วก็ร้านไลออนคาร์นะฮะวันนี้เรามีรถสุดพิเศษมานำเสนอเลยคันนี้นะครับจะเป็น Toyota Alphard นะครับ 2.5 HV นะครับเป็นรุ่น E4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคานะครับผมเพียงแค่ 2,290,000 บาทเท่านั้นเป็นปี 2016 เลยนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่มากๆเลยนะครับภายในก็ใหม่สภาพสีก็ใหม่นะครับเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดเลยครับผม คันนี้นะครับจะเห็นว่าไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เนาะมาพร้อมด้วยตัวกระจังหน้าอันใหญ่โตเลยของ Toyota Alphard นะครับแล้วก็พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคันนี้จะเป็นรถ Grey Market นะครับ เป็นผู้แทนเป็นรถนำเข้าจากตัวแทนอิสระนะครับคันนี้จะเป็นสีขาวมุกเลยนะฮะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์รอบคันเลยอันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์หน้าถัดมาตัวไฟเนี่ยเขาจะเป็นไฟ3ดวงโปรเจคเตอร์ในขณะทำการเลี้ยวนะครับ ไฟทางด้านซ้ายเนี่ยจะส่องสว่างเพิ่มขึ้นมาทันทีเลยนะฮะเหมือนกับไฟเลี้ยวตามเลยคันนี้นะครับจะมาพร้อมกับล้อขอบ 17นะเป็นแม็กลาย two-tone ลายกังหันเลยยางปี 2019 นะฮะโอ้ สภาพยางยังดีอยู่มากๆเลยเนาะอันนี้นะครับจะเป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดรุ่น push start แล้วนะครับ กุญแจจะเป็นตัว keyless เวลาล็อกเราก็กดปุ่มนี้ได้เลย อันนี้ทำการล็อกแต่ถ้าจะปลดล็อกเราแค่สอดมือเข้าไป สอดมือเข้าไปปุ๊บ เปิดรถได้เลย นะครับ อันนี้ตัวนี้คันส่วนด้านนี้จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า คันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้า3บาน ด้วยกันเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย ประตูสไลด์2ข้างแล้วก็ประตูหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ ภายในจะเห็นเลยว่าเบาะเขาจะเป็นเบาะสีดำนะครับเป็นตัวนั่ง VIP เลยเดี๋ยวผมจะค่อยมาพูดในช่วงท้าย ดูรอบๆกัน นะสีขาวมุกจะเป็นสีที่สวยมากเลยทางฝั่งนี้เนี่ยจะให้ดิสมา4ล้อเลย นะครับ ช่วงล่างแยกอิสระ คันนี้ก็จะได้ขึ้นชื่อว่าความนุ่มนวลมากๆนะครับ นะถัดมา นี่ช่วงนี้จะเป็นตัว ไฟท้ายนะครับตัว minor แล้วไฟท้ายก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้เลยนะเป็นไฟ LED แบบเต็มระบบเลยนะครับพร้อมกับตัวโครเมียมครอบ กันครอบฝาท้ายนะฮะเป็นโครเมียมขนาดใหญ่นะพร้อมกับโลโก้ของ Toyota Alphard Toyota Alphard ซึ่งจะมีสีฟ้าๆอยู่ข้างใน นะครับอันนี้เป็นชื่อรุ่นนะอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของรถ ที่ เป็นไฮบริดนะครับและคันนี้ยังเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้ออีกต่างหากเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูด้านในกันก่อนฮะ ภายในคันนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวให้ดูไล่ดูตัวตะเข็บตัวน็อตเลยคันนี้น็อตเดิมตะเข็บเดิมทุกอย่างนะครับการันตีได้เลยเรื่องอุบัติเหตุนะครับว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอน นะครับและคันนี้ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือปกติถ้าเป็นรถเกเนี่ยมันจะต้องมาด้วย เบาะหนังผสมกับตัว ผ้านะครับแต่คันนี้จะเป็นตัวเบาะหนังทั้งหมดเลย เนี่ยครับลองดูภายในดูอะไรได้เลยข้างหลังยังใหม่มากนี่เป็นเบาะหนังแท้ทั้งหมดนะครับอันนี้จะเป็นพรมเข้ารูปนะครับมากับตัวรถส่วนด้านล่างฝั่งนี้ นะครับ จะมียางอะไหล่ เห็นไหมฮะ ฝั่งนี้จะมียางอะไหล่ให้เลยนะห่อผ้ามาอย่างดีเดี๋ยวสาธิตวิธีการพับเบาะของเอาผาดให้ดูนะครับ พับง่ายแค่ไหนเนาะโอเค อันนี้นะครับ เริ่มแรกเลย รุ่นนี้เนี่ยเราจะต้อง เลื่อนเขาเรียกว่าเลื่อนเบาะ ให้ตรงกับลูกศร เขาจะมีลูกศรกำกับอยู่ด้านข้าง นะครับเราเลื่อนเบาะให้ตรงกับลูกศรปุ๊บพอเข้ารางเสร็จปุ๊บ ทำการพับเบาะนะครับพอเราพับเบาะเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเราก็ทำการดึงสลัก เบอร์2ขึ้นปุ๊บ ทีนี้ มันจะพับราบขึ้นมาเลยเนาะแล้วก็เอาตัวสลัก นะครับ แขวนติดเข้าไป แค่นี้เองปรับให้แน่น ทำอย่างนี้ทั้งสองข้างเลยครับเราก็จะได้พับเบาะได้อย่างสมบูรณ์ นะครับสามารถ ที่จะขนสัมภาระได้อีกเยอะเลย นี่ ปึ๊บ นี่ฝั่งนี้เราก็จะเห็นเลยว่าสามารถแบบใส่ของได้อีกเยอะมาก นะครับ โหภายในใหม่มากๆเลยริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยนะครับหลังเครื่องหลังคา โอ้โหใหม่จริงๆนะครับคันนี้ พอรถวิ่งใหม่เพียงแค่ 90,000 โลเท่านั้นเองสภาพดีมากๆเลยเดี๋ยวผมสาธิตวิธีตัวปิดประตูไฟฟ้านะครับเราแค่กดปุ่มนี้เองแล้วก็รอเลย เห็นไหมฮะ ประตูก็จะปิดเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าจะใหม่แค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับอันนี้นะครับจะเป็นภายในของทาง Toyota Alphard เนาะภายในเขาจะเป็นสีดำนะครับตัวเบาะเขาจะเป็นเบาะหนัง นะครับมีรูระบายอากาศอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่าว่ารถไฮบริดเนี่ยมันจะเงียบสักแค่ไหนนะครับ โอเค โหเงียบมากๆเลยใช่ไหมฮะอันนี้เนี่ยคือเราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ แต่ระบบไฟฟ้าเนี่ยเขาจะทำงานก่อน แต่พอทำงานไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยเครื่องยนต์เขาก็จะค่อยติดขึ้นมานะอันนี้เป็นปกติของตัวเครื่องยนต์ไฮบริดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลย นะครับแล้วคู่เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ส่วนฝั่งคนขับเนี่ยเขาจะมี memory seat 3ตำแหน่งด้วยนะครับดูอย่างแผงประตูเขาจะเป็นลายไม้ผสมกับ บุด้วยหนัง นะฮะเพิ่มความหรูหราของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย นะฮะตัวคอนโซลด้านหน้าแทบไม่มีริ้วรอยอะไรเลยฮะ ตัววัสดุตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนัง นะครับบุด้วยหนังจะเป็นวัสดุนุ่มเลยโอ้โห พรีเมียมมากๆเลยฮะพร้อมด้วยแอร์แบ็ก นะครับผม โอ้โหหรูหราอลังการมากๆถัดมาจะเป็นตัวหน้าจอคันนี้จะเป็นจอ Android จอ Android 10 นิ้วเลยตัวหน้าจอเนี่ยมันจะสามารถเล่น ดูหนังฟังเพลงนะครับดู Navigator ก็ได้หรือจะเป็นตัวแอปพลิเคชันโหลดแอปพลิเคชันของพวก Google มาได้หมดเลยนะครับอันนี้ทำงานเหมือนกับแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งไปเลยเห็นไหมจะมีทั้ง Navigator นำทาง มีทั้งเครื่องเล่นวิทยุ CD หรือจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์บลูทูธหรือจะเป็นตัวสตรีมมิ่งตัวนี้เป็น Auto Android เรียกได้ว่าใช้งานได้อย่างครอบคลุมเลย นะครับใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็เหมือนแท็บเล็ต1เครื่องเลย นะครับถัดมาช่วงด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม control ที่ควบกับทางเครื่องเสียงวิทยุนะครับ จะเห็นว่าเขาจะสามารถกด Navigator ทางนี้ได้นะ Navigator ตัวนี้จะเป็นของ Google Map เลยนะฮะเพราะฉะนั้นไปที่ไหนนี่ได้สบายมากเลย ไม่ต้องกลัวหลงเลย นะ ถัดมาด้านล่างจะเป็นปุ่มควบคุม อุณหภูมิของแอร์เป็นช่วง Air Condition เป็นระบบแอร์เนาะแยกซ้ายขวานะ2โซนด้านหน้าแล้วก็อีก1โซนด้านหลังเพราะฉะนั้นคันนี้จะแยกทั้ง ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับตัวนี้จะปรับจากแอร์หลังนะครับแอร์หลังสามารถปรับอุณหภูมิจากด้านหลังหรือจากด้านหน้าก็ได้มีระบบ nanoe นะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิทางนี้ ปรับออโต้ได้ปรับแรงเบาพัดลมได้ นะ ปรับได้หมดเลยส่วนถัดมาก็จะเป็นพวกช่วงเกียร์นะครับมีระบบ มีทั้งเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับมีระบบเบรกโฮพร้อมกับ EV Mode ให้ด้วยคันนี้สามารถวิ่ง ด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวก็ได้ นะครับพร้อมกับตัว ควบคุมการเลื่อนถลายแล้วก็ Eco Mode เนาะโอ้คันนี้ได้ไฮบริดต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะฮะ ถัดมาตัวนี้จะเป็น ช่วยอุ่นร้อน ช่วยอุ่นเบาะนะครับตัวนี้จะ มีรูระบายพร้อมกับตัวฮีเตอร์ใต้เบาะนะครับเวลาอากาศเย็นหรือว่าอากาศร้อนเนี่ยเราสามารถที่จะ เป่าลมให้ออกมาได้เลยนะครับช่วยระบายอากาศได้ดีนะถัดมาช่องนี้ก็เป็นที่วางแก้วแล้วก็ที่เท้าแขนของเขา นะครับ ตามสไตล์ของ Alphard จะสามารถเปิดปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ โอ้โห สุดยอดหรูหรามากๆนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นบุหนังเหมือนกัน เนาะถัดมาจะเป็นตัว หน้าปัดนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์เลย เลขไมล์แค่ 90,000 กิโลเท่านั้นเองพวงมาลัย เห็นไหมฮะปุ่ม control พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับด้านซ้ายจะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงของทางหน้าจอวิทยุส่วนด้านขวาจะเป็น ปรับการตั้งค่าของหน้าปัด จออันนี้เราสามารถตั้งตัวแอร์ด้านหลังได้ปรับได้จากทางนี้เลยนะครับ ปรับได้จากทางพวงมาลัยฝั่งนี้เลยนะฮะเพิ่มลดแอร์ได้ ตัวนี้ก็ตั้งค่าได้ทั้งหมดเลย นะครับนะส่วนฝั่งนี้ก้อนนี้จะเป็นตัว มี cruise control ให้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น cruise control พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหนังผสมกับตัวลายไม้นะครับส่วนฝั่งซ้าย ฝั่งนี้จะมีทั้งปุ่ม power door off นะครับ เปิดปิดไฟออโต้นะครับปุ่ม push start แล้วก็พวกตัว คันนี้เนี่ยเขาจะมีปลั๊ก พิเศษมาให้นะครับคือสามารถ จ่ายไฟให้เหมือนจ่ายไฟบ้านให้เลยแต่คันนี้จะเป็น จ่ายไฟ100 วัตต์นะครับ100 โวลต์จ่ายไฟ100 โวลต์เป็นไฟของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นอุ่นพวงมาลัยนะครับคันนี้เนี่ยถ้าขับไปอากาศหนาวๆสามารถอุ่นพวงมาลัยให้อุ่นได้คันนี้จะเป็นเบาะแบบมิกกี้เมาส์แล้วนะครับ โอ้โหหรูหรามากๆเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ทั้งคู่เลยเนาะ เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะโอ้โห ผมตัวใหญ่มากนะครับ แต่ก็นั่งสบายมากเช่นกัน นะฮะฝั่งนี้ จะเป็นที่วางแก้ว นะครับ เป็นที่วางแก้วเท้าแขนเป็นตัวหนังนะครับเบาะปรับไฟฟ้า โอ้โหสบายมาก ปรับขึ้นลงได้เลย แล้วก็มีที่พักขาด้วย เห็นไหมฮะที่พักขาขึ้นได้ลงได้ โอ้โหพรีเมียมสุดๆถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นจอ จอด้านหน้าแสดงยังไงจอเพดานเขาก็จะแสดงแบบนั้นเลยถ้าเราดู YouTube หรือว่า ดูหนังฟังเพลงจอนี้ก็จะแสดงแบบนั้นเลย นะครับ หรูหรามากๆเลย นะ ถัดมานะครับ ตัวนี้ ฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน ตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่มควบคุมอุณหภูมิพร้อมกับตัวไฟ ที่เห็นไฟสีม่วงๆนี่ไฟ Ambient Light นะครับสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ 16 สีนะครับ โอ้โหเปลี่ยนสีได้เยอะมาก โอ้ สุดยอดเปิดปิดจากทางนี้ได้เพิ่มลดความสว่าง นะครับเราสามารถปรับได้จากทางนี้ได้เลยอันนี้จะเป็นปุ่มปรับพัดลมนะครับอุณหภูมิรถจะมีซันรูฟอยู่2ตำแหน่งนะครับคือตำแหน่งฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับ นะครับแล้วก็ตอนหลังอันนี้จะเป็นซันรูฟขนาดใหญ่ นี่ เปิดให้ดูเลยฮะ โห หรูหรามากๆ อันนี้คือของรถพรีเมียมต้องมีนะรถพรีเมียมขาดไม่ได้เลยสำหรับซันรูฟ นะครับกระจกใหญ่มากๆส่วนตัวฝ้านี่จะเป็นตัวฝ้าแข็งนะครับเพราะฉะนั้น การันตีเรื่องความร้อนได้เลย ปกติส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ามันเป็นผ้าเนี่ยมันจะส่งความร้อนผ่านจากกระจกลงมาได้แต่ถ้าเป็นตัวหลังคาแข็งอย่างนี้ไม่ต้องห่วงเลยฮะ เหมือนกับหลังคาปกติเลย นะครับความร้อนเข้ามาไม่ถึงอย่างแน่นอนอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสมุดคู่มือ นะครับของ Toyota Alphard นะครับอย่างรถคันนี้เนี่ยเขาก็ออกมาจากที่ศูนย์คาร์ลอฟ นะครับผม เขาก็จะมีสมุดรับประกันของเขาให้ด้วยนะครับออกมาเมื่อไรแล้วก็ การวารันตีเป็นยังไงนะครับอันนี้ของคาร์ลอฟส่วนอันนี้จะเป็นคู่มือส่วนอันนี้จะเป็น คู่มือการใช้หน้าจอเพดานแล้วก็คู่มือการใช้ประตูไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกัน นะครับไปดูกันครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในห้องเครื่อง รถคันนี้เนี่ย จะใหม่ขนาดไหน นี่ผมเปิดให้ดูเลยนะครับค่อยๆไล่เลยเริ่มจาก ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับคันนี้การันตีได้เลยว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนเพราะฝากระโปรงเดิมแม้แต่น็อตสักตัวยังไม่เคยไขเลยฮะ ทั้งน็อตทั้งซีลนะครับ ที่เราเห็นนี่ต้องบอกได้เลยว่าการันตีได้อย่างหนึ่งว่ารถ เนี่ย เดิมจริงๆนะครับเพราะถ้ารถเคยมี อุบัติเหตุมาเนี่ยยังไงสภาพไม่ได้เป็นอย่างนี้แน่นอนนะตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะจะเห็นว่าเขาจะโชว์ระบบ Hybrid Synergy ได้เลยนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 นะครับ ทำงานร่วมกับไฟฟ้านะครับให้กำลังสูงสุดถึง170แรงม้าเลย นะครับ หลังจากที่ผมพาไปดูทั้งภายนอกแล้วก็ภายในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าสภาพรถที่ร้านเราเนี่ยเลือกมามีแต่สภาพสวยๆทั้งนั้นเลยคันนี้นะครับ Toyota Alphard 2.5 HV E-Four นะครับปี 2016 ราคาเพียงแค่ 2,290,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ลูกค้าทุกท่านจะได้อะไรบ้างนั่นก็คือ1นะครับฟรีประกันภัยชั้น1นะครับ2ฟรีค่าโอนจัดมูลค่า 20,000 บาท3บริการช่วยฉุกเฉิน24 ชั่วโมง4น้ำมันเต็มถังแล้วก็5กล้องหน้าอีก1เครื่องนะครับ ราคานี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดร้านเราไม่บวกแวต 7% และลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับบอกเลยคันนี้ฟรีดาวไปเลยครับผมผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 38,000 บาทเท่านั้นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ พิเศษมากๆเลยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.49% เท่านั้น นะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะลูกค้าต้องไวนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยตอนนี้เรามีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นเองนะครับนำเข้ามาจัดโปรโมชั่นนะรถสวยๆแบบนี้เราพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่ร้าน เราได้ทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับทางข้อมูลติดต่อ ข้างต้นเลยหรือ จะวิ่งเข้ามาที่ร้านก็ได้นะครับผมร้านของเราเนี่ยอยู่ที่ สมาคมอยู่ใกล้ๆกับสมาคมชาวปากใต้นะครับเส้นถนนกาญจนาภิเษกบางแค นะครับผมเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับผมเปิดทุกวันเลยนะเรา เตรียมรอให้บริการกับลูกค้าทุกๆท่านอยู่นะครับเพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับผมสำหรับรถสภาพดีนะครับรถสวยคุณภาพดีต้องที่นี่ที่ไลออนคาร์เท่านั้นครับผมวันนี้นะครับผม พามาดูเรียบร้อยแล้วงั้นพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ